ขั้นตอนในการเข้ามาใช้งานแอปบลูทูธสั่งล็อกคลายล็อกสั่งสตาร์ทรถนะครับ ก็กด คลายล็อกแล้วก็ ให้ระบบค้นหานะครับถ้าระบบค้นหาเชื่อมต่อก็จะขึ้นบลูทูธนะครับ สั่งล็อกนะครับ สั่งคลายล็อกนะครับ สังเกตตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดประตูนะครับจะขึ้นว่าสัญญาณประตูยังไม่เปิดนะครับโค้ดอยู่นะครับถ้าเราเปิดประตูนะครับ ก็จะขึ้นว่า Open นะครับ หลังจากปิดประตูก็จะขึ้นว่าโค้ดนะครับ ฟังก์ชันสั่งสตาร์ทนะครับนอกรถนะครับก็ กดสตาร์ทข้างล่างนะครับ confirm นะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับมีเสียงตอบรับมา3ครั้งนะครับ นี่นะครับ หลังจากเครื่องยนต์สตาร์ทติดก็จะขึ้น stop มาให้เรานะครับ ถ้าเราต้องการดับเครื่องนะครับก็ กดรูป stop แล้วกด confirm นะครับ หลังจากเครื่องยนต์ดับนะครับกระจกมองข้างก็จะพับเก็บอีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้รถประตูยังปิดอยู่นะครับ ก็จะขึ้นว่าโค้ดอยู่นะครับ เรียกรถนะครับ เรียกรถนะครับ ฟังก์ชันเปิดท้ายก็ใช้งานได้นะครับถ้าในรุ่นที่มีระบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ฟังก์ชันเสริมนะครับเข้ามา setting นะครับ เข้ามาที่บลูทูธได้นะครับ ตอนนี้เรามาเลือกนะครับตอนนี้จะเป็นแบบตั้งเขย่าเปิดปิดนะครับ สังเกตว่าเขย่าแล้วก็รถจะเปิดนะครับ เขย่ารถก็จะปิดนะครับ ถ้าไม่ต้องการใช้งานหรือต้องการใช้งานก็มา setting ค่าตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันแบบเดินห่างล็อกเองอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเดินห่างนะครับในระยะที่สัญญาณนี้นะครับ ระบบมันก็จะหายไปเองนะครับ ระบบก็จะล็อกนะครับ เดินเข้ามาใกล้นะครับ เราก็จะปลดล็อกให้นะครับ ขึ้นอยู่กับสัญญาณบลูทูธนะครับตัวนี้ครับ นี่นะครับราชการนะครับถ้าไม่ต้องการใช้งานแล้วก็ปิดนะครับ